ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบสาม นะครับจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุราษฎร์ธานีกำลังจะผ่านที่หยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับ โอเคตอนนี้ผ่านมาด้วยความเร็วนะครับ โอ้โห ผ่านไปด้วยความเร็วนะครับ หมุนกล้องเกือบไม่ทันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านที่อยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์ไปแล้วนะครับก็จะไปจอดสถานีราชบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเพลงมันเข้ากล้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ